ก็ขอกราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดคนดูสตรีมสด Facebook ของเราเนาะใครที่ขึ้นสตรีมไปแล้วนะครับคนดูน้อยๆนะครับหรือไม่มียอดคนดูเลยก็สามารถมาดูคลิปนี้กันได้เลยเนาะก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเราไปที่หน้าเว็บไซต์ เค เอ็ม Social เข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเดี๋ยวลิงก์ไว้ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะใครที่เคยเข้ามาใช้บริการแล้วนะครับก็สามารถมาลงชื่อก็ใช้ด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะครับใครที่เข้ามาใช้บริการครั้งแรกหรือเพิ่งเห็นเว็บไซต์นี้ครั้งแรกนะครับก็สามารถสมัครใช้งานตามผมกันได้เลยเนาะ เข้ามาหน้าต่างสมัครใช้งานก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็เรามากรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยก็จะมีให้เราใส่ชื่อผู้ใช้นะครับใส่อีเมลแล้วก็ตั้งรหัสผ่านของเพื่อนกันได้เลยเนาะแล้วอย่าลืมติ๊กฉันไม่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้ด้วยแล้วก็สมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้กันได้เลยส่วนคนที่ไม่อยากกรอกข้อมูลที่กล่าวมาให้มันยุ่งยากนะครับก็สามารถกดล็อกอินผ่าน Google ดันก่อนด้านล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะ อ่าส่วนผมก็เคยสมัครการใช้งานไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมก็จะขออนุญาตกดลงชื่อก็ใช้เลยก็แล้วกันเนาะ อ่าเข้ามาหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็จะมีแพลตฟอร์มมากมายเลือกใช้กันได้เลยนะครับตรงนี้เนาะก็หลักๆนะครับก็จะมีทั้ง Facebook Instagram YouTube แล้วก็ TikTok เนาะเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาขอใช้ในเรื่องของ Facebook ก็แล้วกันนะครับหมวดหมู่ตรงนี้นะครับให้เรากดเข้าไปตรงนี้กันได้เลยแล้วก็ลองหาหมวดหมู่ที่เพื่อนๆต้องการจะเลือกใช้กันได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้นะครับผมก็จะมาขอใช้ในด้านของเพิ่มคนดู live stream ตรงนี้ก็แล้วกันเนาะแล้วก็บริการตรงนี้นะครับเรามาหาบริการของเว็บไซต์ได้เลยทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีหลากหลายบริการให้เลือกมากมายเลยนะครับเมื่อถูกใจที่จะเลือกบริการไหนก็สามารถกดเลือกบริการกันได้เลยเนาะเดี๋ยวผมก็จะขอเป็นเลือกบริการตอนแรกก็แล้วกันนะครับเอาเป็นแค่สิบห้านาทีพอเนาะลิงก์ตรงนี้นะครับให้เราไปที่หน้าโพสต์ของเราได้เลยแล้วก็ให้เราคัดลอกลิงก์สตรีมสดของเรานะครับไปใส่ในเว็บไซต์ได้เลยเนาะจำนวนตรงนี้นะครับก็สามารถดูขั้นต่ำสูงด้านล่างตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวผมก็จะขอใส่ไปสักหนึ่งร้อยก็แล้วกันเว็บไซต์ก็จะคำนวณค่าใช้จ่ายเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สามารถมาตรวจสอบกันได้ล่างตรงนี้กันได้เลยเนาะก่อนที่เราจะกดสั่งซื้อทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมขึ้นมารายละเอียดเพิ่มเติมก่อนนั้นบนตรงนี้กันได้เลยนะครับเพื่อไม่ให้มีอะไรผิดพลาดเนาะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะกดสั่งซื้อเลยก็แล้วกันนะครับ ได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมเวลาเรากดสั่งซื้อออเดอร์เสร็จก็จะขึ้นเป็นสีเขียวประมาณนี้เลยต่อมานะครับให้เราคลิกที่นี่ได้เลยนะครับเพื่อดูสถานะการทำงานของออเดอร์ของคุณกันได้เลยเนาะ เราก็จะเด้งมาหน้าประวัติการสั่งซื้อคุณแล้วนะครับผมก็สามารถมาดูออเดอร์ใหม่ของคุณกันได้เลยตรงนี้ก็จะเป็นเลขออเดอร์ของเราแล้วก็มีลิงก์ที่มาแนบด้วยนะครับผมก็สามารถมาตรวจสอบไปได้เลยนะครับก็ระหว่างระบบรอดำเนินการอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการเติมเงินให้เรากดไปที่เมนูเติมเงินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับเข้ามาหน้าต่างเติมเงินก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีอยู่สามช่องทางในการชำระเลยนะครับก็จะมีทั้งพร้อมเพย์ TrueMoney Wallet แล้วก็คริปโตเคอเรนซีเข้ามาใช้งานทุกครั้งนะครับก็อย่าลืมเข้ามาอ่านวิธีการเติมเงินในแต่ละแพลตฟอร์มด้านล่างตรงนี้กันด้วยนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่มียอดใช้งานเกินสะสมเกินห้าร้อยบาทขึ้นไปแล้วนะครับก็จะสามารถปลดล็อกดูซีรีส์หนังจีนตรงนี้ได้แบบฟรีเลยเนาะก็สามารถเข้ามารับชมกันได้เลยนะครับทางเว็บไซต์ก็จะมีมากกว่าสี่ร้อยกว่าเรื่องเลยมีทั้งภาคไทยซับไทยนะครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนว่างๆก็สามารถกดเข้ามารับชมกันได้เลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับต่อมานะครับให้เราไปที่บริการทั้งหมดด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยบริการทั้งหมดตรงนี้คืออะไรตามชื่อเลยนะครับเว็บไซต์ก็จะรวบรวมบริการต่างๆไว้ในหน้านี้หน้าเดียวแล้วนะครับผมก็สามารถมาหาดูกันได้เลยเนาะส่วนบริการต่างๆของเว็บไซต์นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายด้านหลังกดเข้ามากันด้วยนะครับผมก็อย่าลืมเนาะกดเข้ามาอ่านจะกดสั่งซื้อกันได้เลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลย ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ติดปัญหาต่างๆอยากจะติดต่อแอดมินนะครับสอบถามมาแอดมินเนาะก็เราไปที่เมนูติดต่อแอดมินด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยนะครับ เข้ามาหน้าต่างติดต่อแอดมินก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับก็ให้เรามาดูด้านบนตรงนี้กันได้เลยเนาะทางเว็บไซต์นะครับก็จะมีช่องทางไลน์ให้เราติดต่อแล้วนะครับก็อย่าลืม add ไลน์ไปคุยแอดมินได้เลยแอดมินนะครับก็พร้อมตอบกลับหรือ support ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับหรือไม่ก็มาดูตัวช่วยเหลือด้านล่างตรงนี้ก็ได้นะครับผมก็จะมีทั้งหมวดหมู่เนาะแจ้งปัญหานะครับเลขออเดอร์ใครที่มีข้อความเพิ่มเติมก็สามารถใส่กรอบสี่เหลี่ยมความหนึ่งกันได้เลยนะครับส่วนคนที่มีรูปภาพหรือต่างๆนะครับก็สามารถแท็กไฟล์นี้ขึ้นมาได้เลยเนาะหลังจากนั้นนะครับเรากดส่งต่อด้านล่างตรงนี้กันได้เลยอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ เพื่อทำการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวลองไปดูยอด stream สดของเราดีกว่านะครับว่าตอนนี้คนดูเพิ่มขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วหรือยังอ่ะตอนนี้ stream สดของเราคนดูว่าเพิ่มมาเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับจากเดิมก็มีแค่ สี่ห้า คนเองเนาะก็ทางบริษัทนะครับก็ทำการแถมยอดให้มาเล็กน้อยด้วยนะครับเป็นอะไรที่คุ้มค่าสุดๆไปเลยเนาะอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับส่วนคนที่สนใจนะครับอยากจะแนะนำเพื่อนๆให้มาใช้เว็บไซต์ดีๆแบบนี้ก็สามารถไปที่หน้าเว็บไซต์ของเราได้เลยนะครับหลังจากนั้นให้เราไปที่เมนูแนะนำเพื่อนด้านซ้ายมือตรงนี้กันได้เลยเข้ามาหน้าต่างแนะนำเพื่อนก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะก็เรามาคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับแล้วก็แชร์ลิงก์ตรงนี้นะครับให้กับเพื่อนๆของคุณหรือว่าคนที่คุณรู้จักกันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆของคุณนะครับเติมต่ำร้อยบาทขึ้นไปคุณนะครับก็จะได้อัตราคอมมิชชั่นหนึ่งเปอร์เซ็นต์เดี๋ยวลิงก์ไว้ที่ทิ้งไว้ใต้คลิปนี้แล้วนะครับผมหรือไม่ก็กดสแกน คิว อาร์ Code หน้าคลิปนี้กันได้เลยเนาะถ้าเกิดว่าคลิปนี้นะครับผมพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมในคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเนาะสวัสดีครับ